สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเว่อร์เมืองสารคามมาแล้วจ้า มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปบ้าน มาเอาแนวสะดิ้งน้อยๆ ไปไว้ทะยอกผัวมื้อแลงจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง มื้อนี้สาวเว่อร์ก็จักสิกินหยังจ้าพี่น้อง สาวเว่อร์ก็เลยมีหมากหัวผักกาดใหญ่จ้า หรือว่าหมากสวีป เบิ่งน้ำแข็งยังติดอยู่เลย สาวเว่อร์ลืมจ้า ซื้อมามื้อนั้นก็เลยว่า เออ มื้อนี้มาตำกินเบิ่งกันนะพี่น้อง มาเฮามากินนำกันจ้า หัวสวีป สาวเว่อร์เอาหัวนี่ตำแทนบักฮุ่งเด้อจ้า เพราะว่าอยู่อังกฤษมันกะ คันเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ต บ่แม่นร้านไทย มันก็หาบักฮุ่งยากเนาะจ้า เพราะว่ามันเขาเจ้ากินหน่วยสุกเนาะ บางเทื่อไปซบกะได้บักฮุ่งเหิมมาตำเนาะจ้า แต่ว่าคันสิบ่มีที่แท้กะ สาวเว่อร์กินหัวนี่จ้า กะคือบักฮุ่งเลยแหละจ้า คือบักฮุ่งเหิมจ้า รสชาติกะอาจสิบ่คือปานใด แต่ว่ากะสาวเว่อร์ว่า 80% นะจ้าที่คือเนาะ สาวเว่อร์สิมาปาดให้เบิ่งเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งน้ำแข็งติดพี่น้องจ้า น้ำแข็งเนี่ยนี่ บางคนเขาเจ้ามักกรอบๆ ฝานแล้วแล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็งจ้า น้ำเย็นเนาะ แต่ว่าสาวเว่อร์นี่บ่มักจ้า สาวเว่อร์มักแบบนุ่มๆ ให้มันตำเข้าเครื่องจี๊ดจ๊าดเผ็ดๆ โอ้ย พี่น้อง สาวเว่อร์ก็เป็นคนมักกินส้มๆ เซียวๆ เนาะจ้าเนาะ เรื่องข้าวนี่บ่กินก็ได้จ้า แต่ว่าเส้นนี่ขาดบ่ได้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ต้องมีเส้น มื้อนี้สิเป็นเส้นข้าวปุ้นจ้า ทุกมื้อสิเป็น บ่เส้น บ่เป็นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยจั๊บ มื้อนี้สิเป็นข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดตำกุ้งสดแล้วจ้าพี่น้องจ้า สาวเว่อร์สิปาดให้เบิ่ง นี่ ปาดเคิ่งหนึ่งก่อน เพราะว่ามันตำบ่เบิดดอก กินผู้เดียว สาวเว่อร์สิปาดเปียงหนึ่ง หัวนี่ ถ้าเป็นเงินไทยเฮาก็ 20 บาทพี่น้อง คุ้มค่าจ้า แต่ว่าซื้อบักกันฮุ่งหน้านี่กะ บักฮุ่งกะถืกหน่วยละ 200 แล้วมั้ง สาวเว่อร์เคยไปซื้อรอบวังหันนะจ้า ที่โควิดดังๆ ใหม่ๆ แล้วจ้า หน่วยละเกือบ 500 แล้วมั้งจ้า หน่วยใหญ่เนาะ สาวเว่อร์ซื้อมาเลย แต่ว่ารอบนี้สาวเว่อร์ก็เลยว่า เวลาที่บักฮุ่งอ่ะ เขาซื้อมาโดนมันจืดมาจ้า มาตำมันบ่แซ่บ มันเป็นนายๆ เป็นหยาบๆ เนาะ สาวเว่อร์ว่า มันก็กินบ่เบิดเที่ยวเดียว มันก็เสียดายเงิน สาวเว่อร์ว่ากินซื้อมาตำเที่ยวเดียว หรือว่าเก็บไว้ในตู้เย็นจักสองสามรอบที่สอง รอบที่สาม มันก็บ่แซ่บจ้ะ สาวเลยว่าเอาเป็นหัวอันนี้ดีกว่า กะรสชาติใกล้เคียง แล้วก็บ่แพงพร้อม บ่กินก็ถิ่มไปเลย คันเฮาลืมสิเนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆ บักฮุ่งอะจ้ะพี่น้องจ๋า บ้านเฮาก็มีเด้อจ้ะ อยู่อันแมคโคร สาวเว่อร์เห็นอยู่ คันผู้ใดคิดอยากลองก็ไปซื้อมาตำเบิ่งจ้ะ ว่ามันเป็นรสชาติแบบใด แต่ก็บ่มั่นใจแม่ว่ามันสิคืนก็อยู่ทางพี้บ่ แต่ว่าอยู่ทางพี้บ่มีกลิ่นเด้อจ้ะ บ่มีกลิ่นเหม็นขิว แล้วก็บ่มีกลิ่นหืน บ่มีรสชาติอิหยังเลย เป็นซื่อๆ สาวเว่อร์ก็ว่ามันแซ่บอยู่แล้วนะ ก็พอได้อยู่จ้าแต่ว่าสาวเว่อร์ก็คันมักกินง่ายๆสาวเว่อร์ก็มักกินตำบักแตงแต่มื้อนี้สาวเว่อร์อยากกินตำเป็นกุ้งสดเนาะสิเอากุ้งก็เป็นกุ้งแข็งนั่นละสาวเว่อร์สิเอาออกมาแช่น้ำแล้วก็สิเอามา อันบ่มีโซดาบ่ได้ซื้อโซดามาไว้สาวเว่อร์ก็สิแช่ใส่อันอีหยังก่อนแป้งมันจ้าเขาเจ้าว่ามันก็แข็งคือกันแต่ว่าก็มีสไปซ์มาป๋าอยู่แช่ได้อยู่มันสายแค่ <laughs> แช่ใส่สไปซ์เพิ่น นี่จ้าฝานลงสาวเว่อร์บ่ค่อยมักเส้นอันนั่นปานใด ซ้ำกันกับบักหุ่งล่ะพี่น้องดีแน่บ่ได้เอาไนถิ่มคือบักหุ่งเด้ บ่ได้ฝานไปจักหน่อยแล้วเอาไนถิ่มเนาะอันนี้มันแบบว่าดี เอาละจ้าพี่น้องจ้าสาวเว่อร์ก็เฮ็ดเรียบร้อยจ้าเป็นตะกินมาจ้าตำกุ้งสดนะคะหัวสวีปจ้าพี่น้องจ้าก็มีแครอทแล้วก็มีบักทั่ว <laughs> เรียกว่าอย่างล่ะพี่น้องถั่วฟักยาวติไม่กับบ่ยาวไหมถั่วฟักสั้นเนาะ ถั่วบักถั่วถั่วฟักยาว แต่มันเป็นบักถั่วสั้นมากินแซ่บๆสาวเว่อร์จ้าพี่น้องจ้ามาเลยจ้ามา สาวเว่อร์ตำใส่บักขามเปียกด้วยจ้าบ่ใส่บักนาวเนาะอยากกินบรรยากาศบ้านเฮา มาจ้าคำใหญ่ๆตัวๆ อือหือ แซ่บพี่น้อง ผักบ่หลายพี่น้อง เพราะว่ามันสิครบอาทิตย์ได้ไปซื้อของแล้ว มาจากผู้ใดอยากกินน้ำสาวเว่อร์ หอมกลิ่นบักขามเปียกกับบักพริกแห้งบวกกันพี่น้อง ได้รสชาติคักจ้ะ ดีดดังว่ะ หอมเข้ากันพี่น้อง เอาพริกแห้งกับบักขามเปียก รอบนี้สาวเว่อร์ก็ใส่บักนาวจ้ะ เพราะอยากกินหอมๆ บักขามเปียก มันก็คือบักหุ่งเลยจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ได้มีรสชาติเหม็นคืนเหม็นหยังเลย คือบักหุ่งเฮาเลย แซ่บ ถูกใจสาวเว่อร์ ตำรอบใดก็แซ่บพี่น้อง แถมปลาหมึกมาตัวหนึ่ง สะใจค่ะพี่น้อง